สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ลงแนวทางนะคะ ตัวช่วยลดต้นทุนของพ่อเมืองกาญจน์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ คลิปนี้เซียนส่องก็มีอีกหนึ่งแนวทางค่ะ แนวทางที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ประหยัดงบลดต้นทุนนะคะ ก็คือแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่เอาแนวทางนะคะ มาแบ่งปันมาฝากมาต้อนเฮานะคะ สำหรับแนวทางเลขดับล่างอย่างเดียวนะคะ พ่อร้อยเอ็ดนะคะ 10 งวดแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ 10 งวดแล้วยังบ่หลุด 10 งวดแล้วยังบ่พลาดนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราจะได้รู้พร้อมกันแล้วว่างวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 พ่อร้อยเอ็ดมีทีดีทีเด็ด 10 คู่ 10 หางที่จะช่วยลดต้นทุนเป็นตัวไหนบ้าง รู้พร้อมกันในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟัง ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ เซียนส่องก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ได้ให้กำลังใจทางช่องนะคะ และก็ให้กำลังใจเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นได้เอาแนวทางมาฝากมาต้อนเฮาแบบฟรีๆ คุณพ่อคุณแม่รับแนวทางดีๆ ไปนะคะ แลกเปลี่ยนให้กำลังใจกันแน่จักหน่อย แค่กดไลค์กดแชร์นะคะ ผู้ใดสามารถคอมเมนต์กะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันแน่นะคะ ขอบคุณพ่อร้อยเอ็ดผ่านทางคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นกะเข้ามาเบิ่งเข้ามาอ่านอยู่นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่า ถูกอกถูกใจไหม อยากได้ต่อไหม อยากได้อีกไหมนะคะ สำหรับแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ให้พ่อเพิ่นได้มาอ่านได้มีกำลังใจเนาะ เอาแนวทางมาฝากมาต้อนเฮา เอาไปซอยลดต้นทุนอีกในงวดถัดๆๆๆไปนะคะ ไปตลอดนะ ว่าง่ายๆโลดเนี่ย โอ้ คือโลภมากแท้เซียนส่อง เอา บ่ได้โลภมากดิคุณพ่อคุณแม่ พ่อเพิ่นก็มีจุดประสงค์ดีๆนะคะ ที่เอาแนวทางมาฝากเฮาก็แค่อย่างเดียวเลยนะคะ พ่อเพิ่นว่าบ่ต้องการอิหยังทั้งนั้นนะคะ ขอแค่แนวทางที่พ่อให้มาเนี่ย ซอยเพื่อนๆ ซอย FC แฟนช่องบุญนำโชคได้นะคะ พ่อมั่นใจพอสมควรว่าสูตรของพ่อหรือตัวเลขที่พ่อให้มาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเอาอยู่เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะคะ โอ้ย หลายปี ถ้าสิว่าหลุดนี่แทบจำบ่ได้ว่าหลุดจักงวดนะคะ เพราะว่ามันแทบสิบ่หลุดเลยนะ พ่อก็เลยอยากแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปเบิ่งประกอบการตัดสินใจเนาะ เพื่อที่จะช่วยลดต้นทุนนะคะ ตัดโตที่มันสิบ่มา มันสิบ่ออกเนี่ย ตัดออกไปนะคะ สิได้ลงทุนน้อยๆนะคะ สิได้บ่ต้องเปลืองงบหลาย อิหยังประมาณนี้นะคะ เว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะ โชว์ DNA หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อยนะคะ งวด 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ก็คืองวดเมื่อวานนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้คืองวดเก่านะคะ เซียนส่องขอทวนจักหน่อยเนาะ แนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ งวดก่อนหลักฐานเดิมนะคะ พ่อให้มา 10 คู่ 10 หางนะคะ 0990 1881 2772 3663 4554 นะคะ ดับล่างอย่างเดียวนะคะ ผลปรากฏว่าเลขล่างออก 32 เนาะคุณพ่อคุณแม่ แนวทางตัวเลขของพ่อร้อยเอ็ดล่างอย่างเดียวก็เลย เอาอยู่ซอยเฮาได้อีกงวดนะคะ 10 งวดแล้วนะคะ สำหรับล่างอย่างเดียวเนาะ นี่ล่ะ มื้อนี้ฮู้พร้อมกันนะคะ ว่า 10 หางในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นตัวใด เตรียมสมุดปากกาจดพร้อมกันได้เลยนะคะ ฟังไปพร้อมๆ กัน ไผอยากจดก็จดตามเซียนส่องได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องขอเขียนแล้วก็อ่านให้ฟังไปพร้อมนะคะ ผู้ใดสะดวกแคป เดี๋ยวค่อยแคปอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในระหว่างที่รอเซียนส่องเขียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ สนใจครีมหน้าใสเนาะ ตอนนี้นะคะยังมีของพร้อมส่งอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ฟ้าวตุนของไว้เด้อนะคะ ออเดอร์หลายแน่จักหน่อย แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์แน่จักหน่อยนะคะ สำหรับผู้ใดที่สั่งไปแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะขนส่งช้ากว่าปกติสักนิดนึงนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มันเป็นปัญหาที่ขนส่งเขาแน่นะคะ เขามีปัญหาแน่จักหน่อย แต่ว่ารับประกันเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ ถ้าผู้ใดมีปัญหาอิหยังเนาะ ก็ติดต่อมาหาหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะเช็คให้เบิ่งให้ ถ้าเกิดว่าตาม เดี๋ยวหนูจัดการตามให้เบิดทุกอย่างนะคะ ถ้าตามแล้วมันนานเกินไป มันส่งจะไม่ได้ของนะคะ หรืออะไรยังไง หนูจะจัดส่งให้ใหม่ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ใดที่สั่งไปแล้วในประมาณสัปดาห์เนาะ สัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมานะคะ ให้เช็คของของตัวเอง ถ้ายังไม่ได้รับมันนานเกินไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทักมาหาหนูด้วยนะคะ บางทีหนูบ่ได้แบบว่าเช็คตลอดว่าของผู้นี้ฮอดไส ของผู้นี้ฮอดไส เพราะว่าหนูส่งหลายคนนะคะ ต้องถ้าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ติดต่อปัญหามาหาหนูเอง หนูจึงสิได้ไปเช็คเบิ่งให้ว่าออเดอร์นี้มันมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงนะคะ หนูจะได้ตามให้ถูกนะคะ บ่แม่นว่ารอไป โอ้ย เคิ่งเดือนแล้วเด้ลูกยังบ่ได้อีก บ่แม่นนะคะ ถ้าหนูส่งของปุ๊บนะคะ จะบ่เกิน 3 ถึง 4 มื้ออย่างขี้ร้ายเลยคุณพ่อคุณแม่ บ่เกิน 4 มื้อนะคะ จะต้องได้รับของ ถ้ามันล่วงเลยไปมากกว่า 4 มื้อ ให้โทรมาหาหนูหรือทักไลน์ที่เฮาสั่งกันน่ะ ติดต่อมาหาหนูทันทีเลย อย่าปล่อยเวลาให้มันไปไกลนะคะ เพราะว่าถ้าไปไกลเกินไปมันอาจจะตามของยากนะคะ ให้รีบทักมาเลยนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ทักข้อความไว้นะคะ ทิ้งไว้ให้ได้เลยว่า โอ้ แม่รอบนี้แม่คือได้ของซาแท้อิหยังจังใดนะคะ นั่นแหละค่ะเนาะฝากไว้หน่อยนะคะ ช่วงนี้มีปัญหานิดนึงค่ะ เลขดับพ่อร้อยเอ็ด แนวทางนี้นะคะ ล่างอย่างเดียว ประจำงวดวันที่ 16 พ.ย. 67 นะคะ ตัวแรกนะคะคุณพ่อคุณแม่ 6776 ค่ะ ต่อมานะคะ 5885 ตัวต่อมา 9449 ต่อมาค่ะ 0330 ตัวสุดท้ายนะคะ 2112 ค่ะ 10 คู่ 10 หางนี้นะคะ ล่างอย่างเดียว ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ เอาไปประกอบการตัดสินใจดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเจนซองทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ นี่ ใครสะดวกแคปได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดคลิปนี้ล่างอย่างเดียวนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ 6776 5885 9449 0330 2112 ค่ะ ตามนี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจในการช่วยลดต้นทุนนะคะ หรือว่าไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกหยิบเลือกจับนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะคิดว่าเกิน 95% นะคะที่ไปเลือกหยิบจับ สลาก กินแบ่งรัฐบาลนะตั้งแต่ต่องวดแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่เราจะหวังรางวัลเลขท้าย2ตัวเนาะคุณพ่อคุณแม่ โอเคนะคะแคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะ โอเคนะคะ ชัดเจนเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ ถ้ารู้สึกว่าดูแนวทางตัวเลขของพ่อร้อยเอ็ดแล้วนะคะ คิดว่าพ่อร้อยเอ็ดจะเอาอยู่อีกงวดก็เอาไปช่วยประหยัดงบค่ะคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าถ้าเบิ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าโอ้ยตัวนี้มันต้องมาแล้วมันต้องถึกนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากสิหยิบสิจับนะคะพ่อร้อยเอ็ดกับฝากมาแน่จังหน่อย อย่าติดไว้หลายเด้อว่าสั่นเด้พ่อร้อยเอ็ดว่า เพราะว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจมากนะคะ ว่าสูตรของพ่อเอง ค่อนข้างที่เปอร์เซ็นต์ที่จะเอาอยู่เนี่ย เยอะพอสมควรนะคะ ยังไงก็ฝากให้ FC นะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะถ้าสิหยิบสิจับใน 10 หางนี่อันนี้คือพ่อร้อยเอ็ดฝากมาบอกเนาะอ่ะจังใดคลิปนี้เซียนส่องก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จังใดคลิปถัดไปนะคะกะถ้าเกิดว่ามีแนวทางนะคะ ที่เซียนต่างๆเพิ่นพร้อมปล่อยบ่ว่าสิเป็นของไผก็แล้วแต่เนาะกะเซียนส่องก็จะฝากออกมานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะจังใดก็ฝาก FC คอยติดตามไว้นำแน่ว่าจะเป็นแนวทางของไผหรือว่าคุณพ่อคุณแม่รอแนวทางของไผอยู่กะฝากคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่นะคะเซียนส่องจะได้ฝากตามให้เนาะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจังใดเฮาค่อยพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ